สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับ Krumay อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ สำหรับวิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องอาชีพที่สุจริตและอาชีพที่ไม่สุจริตค่ะ อาชีพที่สุจริตนะคะ อย่างเช่น แม่ค้า ครู ทหาร ตำรวจ พยาบาล และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ส่วนอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ อย่างเช่น การค้าอาวุธเถื่อน การค้าประเวณี เป็นต้นนะคะ นักเรียนก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอาชีพที่สุจริตและอาชีพที่ไม่สุจริตมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของใบงานกันเลยค่ะ มาค่ะจากใบงานนะคะ เขาบอกให้นักเรียนเติมคำตอบให้ถูกต้องอาชีพสุจริตที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ อย่างเช่น จากที่ครูได้ยกตัวอย่างข้างต้นก็ให้นักเรียนเลือกมาตอบให้ครบทั้งหกช่องเลยนะคะ อย่างเช่น ครู ตำรวจ ทหาร ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อาชีพไม่สุจริตผิดกฎหมายนะคะ จากที่คุณครูได้ยกตัวอย่างข้างต้นนะคะ อย่างเช่น การค้าอาวุธเถื่อนเป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนนำมาเติมได้เลยค่ะ แล้วเหลืออีกสองคำตอบก็ให้นักเรียนไปหามาเติมได้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะ เสร็จจากวิชาสังคมนะคะ เราก็จะมาต่อกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง เรียนรู้เรื่องตัวเราและครอบครัวนะคะ นักเรียนจะต้องไปตอบคำถามในใบงานให้ครบทุกข้อนะคะ โดยข้อที่หนึ่ง นักเรียนเกิดวันที่เท่าไหร่ สอง นักเรียนเกิดที่จังหวัดไหน สาม ในครอบครัวมีสมาชิกกี่คน สี่ นักเรียนเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ ห้า พ่อแม่ของนักเรียนประกอบอาชีพอะไร และหก สุดท้ายเลยคือบ้านนักเรียนอยู่ที่ไหน นักเรียนจะต้องตอบคำถามให้ครบทุกข้อแล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ